วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์ rimowa นะครับที่ชื่อรุ่นว่า Pilot แบรนด์ rimowa เนี่ยเป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางที่เขามีเอกลักษณ์มีความแบบเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบสีเงินเงินอลูมิเนียมอย่างเงี้ยสวยมี character ใช้งานง่ายไม่ต้องแบะออก แล้วก็ค่อนข้างคงทนยิ่งแปะสติกเกอร์ยิ่งดี มาดูข้อเสียกันบ้างมีไหมมี ถ้าเราไปที่ช็อป rimowa เราเห็นเขาโชว์อ่ะบางทีเราเราซื้อไม่ได้นะคือคือแค่ตั้งโชว์อ่ะไม่มีของขาย feel แบบ Hermès อันนิดนึงอ่ะนึกออกปะโอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lufyyykoon นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปอารมณ์รีวิวอีกแล้ว เป็นกระเป๋าเดินทาง รุ่นที่ฮิตที่สุด แล้วก็หายากนะครับ ค่อนข้างยากอ่ะ ไม่ง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อเอิญนะผมมามีถึงสองรุ่นด้วยกันแบบรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็อยากจะมารีวิวให้ให้ดูด้วยล่ะครับว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไง วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์ rimowa นะครับที่ชื่อรุ่นว่า Pilot แบรนด์ rimowa เนี่ยเป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางที่เขามีเอกลักษณ์มีความแบบเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบสีเงินเงินอลูมิเนียมอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็มีแบบเป็นร่องๆอย่างเงี้ยอยู่นะจริงๆกำเนิดมานานมากแล้วว่าที่เยอรมันเมืองโคโลนเยอรมันนะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างดังในความแบบเป็นเหมือนวิศวกรทำให้โครงสร้างมันดีคงทนแล้วก็ใช้งานสะดวก reliable อะไรประมาณนี้แล้วก็ราคาสูงเขามีชื่อเสียงแบบยิ่งเก่ายิ่งยิ่งเท่อะนึกออกปะมันเหมือนอ่ะเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะคือมันจะมีความแบบใช้กระเป๋าอลูมิเนียมแบบนี้เก่าๆเย็นๆบุบๆแล้วก็มีสติกเกอร์แปะสติกเกอร์ตามที่เราไปเที่ยวต่างๆหรือว่าสติกเกอร์ของสายการบินอ่ะแปะแปะแปะเยอะๆเลยคือมันเป็น character ที่ชัดเจนเหมือนรอยสักอ่ะเออที่มีเยอะๆแล้วมันเท่มันเป็นเหมือนแบบบ่งบอก memory ความทรงจำของการเดินทางคือถ้าเราไปดูในในเว็บของ rimowa เขาจะบอกว่า every dent scratch or stickers tells a story ก็คือทุกๆรอยบุบทุกๆ scratch ก็คือรอยอะนะขีดข่วนอะหรือว่าสติกเกอร์ที่แปะมันมีเรื่องราวของมันที่เป็นความทรงจำอยู่ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีเซเลบหลายคนดาราหลายคนนักเดินทางหลายคนเนี่ยที่ใช้ rimowa แล้วก็ เย็นๆไปเลย ผมว่ามันเป็นความเย็นที่ดูเท่นึกออกปะมันมีความเป็น old money ไกลๆนี่ส่วนตัวนะ ก็คือฉันใช้กระเป๋า rimowa แบบแพง แต่ว่าฉันก็ไม่ต้องทะนุถนอมมาก ก็ปล่อยให้มันแบบบุบเบิบอะไรไปไปเช็คอินสายการบินก็มีนู่นนี่นั่นมาแปะอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็คือความมี character ของแบรนด์น่ะที่ว่า every dent every sticker every scratch tell a story ถูกป่ะ คือมันบ่งบอกเรื่องราวของการเดินทางของเรานะ ซึ่ง rimowa มีชื่อเสียงเรื่องเรื่องนี้มากเนาะ แล้วก็น่าจะสักปีหนึ่งอ่ะไม่นานมาเนี้ยก็โดน แอล วี เอ็ม เอช คุณพ่อซื้อไปนะครับหนึ่งใน Luxury Suitcase Brand ใน แอล วี เอ็ม เอช ก็บริหารงานโดยเหมือนลูกของเขาอะนะสักคนหนึ่งอะก็ rimowa ก็เริ่มทำการตลาดที่เอ็นเอียงไปทางแฟชั่นมากขึ้นสำหรับผมนะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีstyling การเอา rimowa กับการแต่งตัวมาเป็น Airport Look หรืออะไรพวกนี้มากขึ้น ก่อนที่เราจะมาพูดรายละเอียดนะ เรามาอธิบายสั้นๆก่อนก็คือกระเป๋าเดินทางอ่ะจริงๆมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือไซส์ที่เราเรียกว่าเช็คอินกับ cabin เช็คอินเนี่ยก็คือรุ่นที่เราโหลดแหละถูกป่ะมันแบบน้ำหนักเยอะมันก็ต้องโหลด แต่ว่ารุ่นที่ถือขึ้นเครื่องเนี่ยเราเรียกว่า cabin ซึ่ง cabin size มันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าไซส์ไหนขึ้นเครื่องได้ไซส์ไหนขึ้นเครื่องไม่ได้ แล้วมันก็มีรายละเอียดถึงขนาดที่ว่าถ้าไซส์เนี้ยเป็น cabin สำหรับ business class ได้ แต่ว่าไซส์เนี้ยมันใหญ่เกินไปสำหรับ Economy Cabin Class ก็แนะนำว่าให้เช็คกับสายการบินอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดกระเป๋าที่เป็น Cabin Size ของแบรนด์ rimowa ที่ค่อนข้าง popular มากๆนะ ชื่อรุ่นว่า Pilot หรือว่านักบินนะครับ Pilot rimowa Pilot Suitcase นะ จริงๆแล้วว่ารุ่น Pilot เนี่ยมันกำเนิดมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็นานมากๆแล้วว่าเหมือน Originate เนี่ยถูกดีไซน์มาให้สำหรับนักบินลากขึ้นเครื่อง ก็จะมีภาพ ad ที่ไม่รู้กัปตันหรือ co-pilot นะนักบินเนี่ยแบบลากใช้กระเป๋า rimowa รุ่น Pilot เนี่ยอันนี้อยู่คือมันเป็นเอกลักษณ์มาก เพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันเป็นกระเป๋าทรงตั้ง อ่าฮะเป็นทรงตั้งเลย ซึ่งเวลาเปิดอ่ะก็คือเปิดแบบ อย่างเงี้ยได้เลย มันก็ไม่ค่อยมีกระเป๋ารุ่นอื่นๆที่เป็นแบบนี้ คือส่วนใหญ่เขาจะต้องแบบนอนแอ้งแมงถูกป่ะ แล้วก็เปิดบีออกมาแบะออกมา เออ แต่อันเนี้ยมันไม่ต้อง มันเปิดได้เลย เขาดีไซน์รุ่นเนี้ยเพราะว่าทรงแบบเนี้ยมันเป็นขนาดที่กำลังพอดีกับนักบินสำหรับนักบินอ่ะไปวางข้างเก้าอี้ใน cockpit ก็คือเวลาจะหยิบอะไรก็คือหยิบเปิดได้เลย โดยการเปิดตรงเนี้ยได้เลย นั่นคือที่มาของ Pilot แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นักบินหรอกก็คนทั่วไปก็ใช้ได้ เพราะผมว่ามันมีเอกลักษณ์นะแล้วมันก็สวยงาม ทีนี้มาดูกันก่อนว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงสำหรับรุ่นนี้นะครับ จากการที่ผมใช้อะผมว่าข้อที่หนึ่งคือคือน้องมี character มาก กระเป๋าทรงเนี้ยมันไม่ได้มีใครที่แบบ ทำออกมาบ่อยๆ และ rimowa ก็เป็นคนแรกที่ทำเป็น The Origi ของแท้ ปัจจุบันมันก็มีแบรนด์อื่นๆนะนะที่ทำกระเป๋าทรงนี้บ้างเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูดีๆว่าเป็น rimowa หรือเปล่า บางทีก็ไม่ใช่นะ คือมันมีเอกลักษณ์ ข้อที่สองคือผมว่ามันเปิดได้โดยที่ไม่ต้องนอนแอ้งแมงรุ่นอื่นน่ะ มันต้องนอนถูกปะต้องนอนแบบนอนอ่ะ เออ แล้วก็เปิด สมมติว่าเรา อยากจะหยิบของที่สนามบินจะหยิบของแบบออกมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปิดแอ้งแมงออกมากลางตอนที่เรากำลังจะไปผ่านแบบ security อะไรเงี้ยทุกคนก็จะเห็นหมดว่าแกเอาอะไรมาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็สะดวกกว่า แล้วก็เป็นส่วนตัวกว่า คือเราเปิดได้โดยที่ไม่ต้องนอนเลย ก็คือเปิดออกมาแล้วก็แล้วก็หยิบ ของในเนี้ยได้เลย แล้วก็ปิดแป๊บเดียวก็เข้า security ได้ ก็ไม่ต้องมานั่งแบบวุ่นวาย ไม่ต้องมานั่งวางกระเป๋าน้องกับพื้นลงอะไรเงี้ยแบบวุ่นวายอ่ะเออเยอะสิ่ง อีกเรื่องนึงคือผมคิดว่า rimowa จริงๆไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้หรอกคือ rimowa เป็นกระเป๋าที่ล้ออ่ะลื่นมากๆมากๆมากๆถ้าใครที่เคยใช้จะรู้ว่าน้องอ่ะลื่น เดี๋ยวจะมา ทำทดสอบให้ดูด้วยว่าความลื่นของน้องอ่ะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยว insert ตอนตอนถ่ายแล้วกัน อ่าโอเคพี่ลอง ผลักไปนะครับ เห็นป่ะลื่น รุ่นใหม่อ่ะจะเสียงเงียบกว่า ไม่มีเสียงเลยอ่ะเขาอัปเกรดขึ้นนะ ดูว่าลื่นไหมนะ แล้วน้องก็มีสัมผัสของความทนทานอยู่บอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะ feel เหมือนแบบ อันนี้นอกเรื่อง feel เหมือนเราขับ บี เอ็ม อ่ะนึกออกป่ะ บี เอ็ม มันจะมีความแบบคนขับมันมันจะรู้สึกมั่นใจอ่ะรถเกาะแล้วก็แรง control ได้เบรกดี feel นั้นน่ะมันมันมั่นคงอ่ะมันแข็งแรงมันลื่นไหลอ่ะเออ feel นั้นแหละไม่ค่อยมีคนเข้าใจหรอกนะ <laughs> ผมว่ามันมีการแบ่งสัดส่วนที่ดีด้วย คือนอกจากว่า ล้อลื่นแล้วอะข้างในอะ มันมีการแบ่งสัดส่วนที่ดีนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ รุ่นใหม่เนี่ยเป็นสีดำนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น สีเงินแบบนี้ นะ ข้างในน้องเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นใหม่อ่ะก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีช่อง ที่แบบถอดออกได้ อย่างเงี้ย ถอดซองเงี้ยออกมาได้ แล้วซองอันเนี้ยก็ไว้ใส่ พวก แล็ปท็อปหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย ได้ ก็เป็นสัดส่วนดี แล้วก็ ยังมีช่องใส่ ขวดน้ำอีก เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูนะ มันจะมีแบบให้ใส่น้ำได้ แล้วก็มีช่องกระจุกกระจิกตรงเนี้ย ที่เป็นแบบเป็นซิปอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ใส่พวกสายชาร์จไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างสะดวกนะ คือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้ค่อนข้างดี ข้อดีอีกอันนึงคือหูจับอ่ะค่อนข้างแข็งแรง อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือหูจับรุ่นใหม่นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่า <laughs> จะสังเกตเห็นว่าหูจับรุ่นใหม่อ่ะ มันมีความหนากว่า รุ่นเก่าอ่ะ มันน้องจะมีความแบบเล็กกว่า คือเวลาเราใช้รุ่นเก่าอ่ะ มันจะรู้สึกแบบเคลื่อนนิดนึง ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เหมือนเป็น บี เอ็ม รุ่นแบบรุ่นธรรมดา แต่อันนี้มันจะค่อนข้างแบบแน่น เออ เหมือนเป็น บี เอ็ม รุ่น M Sport <laughs> โอ้ย มันจะโดนทัวร์ลงไหมเนี่ย จะโดนแฟน Mercedes มาทัวร์ลงไหม หูจับอ่ะ มันมีความปรับระดับได้ คือแบบเนี้ย อย่างเงี้ยก็ได้ คือถ้าใครถือแบบเขาเล่นตัวไม่สูงก็แค่นี้ ถ้าใครตัวสูงก็ดึงขึ้นไปได้เลย แต่ว่าข้อเสียคือมันได้แค่นี้ สองระดับ แล้วก็ถ้ามันตรงนี้มันไม่ล็อกละ มันก็จะลงเลย มาดูข้อเสียกันบ้าง มีไหม มีข้อเสียที่ชัดเจนมากๆ ก็คือไอการเปิดแนวตั้งเนี่ย ถ้าเราปิดอันเนี้ย หูหูจับอันเนี้ยครับ ถ้าเรากดไม่ไม่สุดอย่างอันเนี้ยกดไม่สุดเงี้ย เปิดไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะติด คือเราต้องกดให้สุด อย่างเงี้ยกดสุดแล้วก็จะเปิดได้ ถ้าเรากดไม่สุดอะไอตัวเนี้ยมันก็จะบังอยู่นึกออกปะมันก็จะเปิดไม่ได้ นี่คือข้อเสียข้อที่หนึ่งที่ชัดเจนมากๆ คือต้องต้องกดอันนี้ลงไป ให้สุดจนมันล็อกอะอย่างเงี้ยถึงจะเปิดได้ ข้อเสียถัดมา ก็คือว่าด้วยความที่น้องอ่ะมีความเป็นโครงอลูมิเนียมถูกป่ะทำให้เวลาแบบเราใช้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วกรอบมันแบบบิดเบี้ยวบ้างอ่ะการปิดอ่ะมันจะไม่สบกันระหว่างข้างบนกับข้างล่างมันก็จะยากอย่างเช่นใบนี้ คืออันเนี้ยมัน มันใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะแบบมีร่องรอยอ่ะครับทำให้น้องอ่ะไม่สบกันเหมือนฟันไม่สบกันอย่างเงี้ยคือนี่ผมเปิดแล้วอย่างเงี้ยถ้าปิดเงี้ยอ่ะปิดไม่ได้ แล้วอย่าเขาเรียกนะอย่าไปบังคับปิดนะ อย่าไปกดแรงมันก็จะพังเออคือต้องมีความแบบมันไม่สบกันก็ต้องอ่าอย่างเงี้ยก็ต้องแบบขยับขยับให้น้องอ่ะมันสบกัน แล้วพอน้องสบกันปุ๊บถึงจะได้ ก็คือถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วกระเป๋าอ่ะมันแบบกรอบอลูมิเนียมอ่ะมันเบี้ยวบ้างอ่ะปิดแบบล็อกอ่ะ จะต้องขยับมุมนิดหนึ่งซึ่งผมว่าเนี้ยเป็นข้อเสียเพราะยังไงเราใช้ไปอ่ะกระเป๋ามันก็ต้องมีความแบบเสียทรงบ้างอยู่แล้วอ่ะมันก็จะก็จะยากนะครับข้อเสียถัดมาคือด้วยความที่น้องอ่ะลื่นมากล้ออ่ะลื่น เวลาเราตั้ง อย่างเงี้ยแล้วแบบ ปล่อยปล่อยมือปล่อยอะไรอ่ะแล้วแบบน้องจะไหลเองได้เว้ยเออเช่นแบบเราอยู่บนบันไดเลื่อนในสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยที่เป็นทางลาดๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องจับนะเพราะไม่งั้นน้องก็จะไหลเลยหรือเวลาเดินทางไว้ท้ายรถอย่างเงี้ยครับเวลาไว้ท้ายรถอ่ะเราก็ต้องนอนลงไงเพราะว่าถ้าไม่นอนอ่ะ น้องก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาไงของข้างในพังแน่นอนฉะนั้นก็ต้องนอนอยู่ดีผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าถ้าเป็น Pilot จริงๆอ่ะแล้วเวลาเขาไปวางไว้ใน cockpit อ่ะมันไม่เลื่อนหรอตอนแบบ take off and landing อ่ะไม่รู้เหมือนกันถ้าใครเป็นนักบินคอมเมนต์หน่อยนะครับบอกว่ามันยังไงอ่ะเออไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ายังไงจริงๆก็ ประมาณนี้แหละผมว่า Pilot อ่ะเป็นกระเป๋า เดินทางรุ่น cabin ของแบรนด์ rimowa ที่เป็นแนวตั้งสวยมี character ใช้งานง่ายไม่ต้องแบกออกแล้วก็ค่อนข้างคงทนยิ่งแปะสติกเกอร์ยิ่งดีมีสองรุ่นอันนี้คือจริงๆรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เขาก็มีการพัฒนาการเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหูจงหูจับอะไรเงี้ยล้อเขาบอกว่ามันลื่นขึ้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ของเดิมก็ลื่นอยู่แล้วตัวล็อกเนี่ยก็เป็นแบบตั้งรหัสนะเหมือนกันสองอันแล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละที่เป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะแต่ว่าอันเนี้ยคือรุ่นใหม่อ่ะเขาก็มีทั้งสีเงินแล้วก็สีดำเหมือนกันถ้าพูดถึงในแง่ของการแต่งตัวผมว่าถ้าใครแบบ อยากให้มันมี feel origi อ่ะเดินทางมากๆอ่ะสีเงิน อันเนี้ยเพราะว่าสีเงินอ่ะมันเป็น origi ไงแล้วยิ่งมีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เยอะๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบ origi สีดำเนี่ยมันก็จะให้ feel แบบ sleek หน่อย modern หน่อยอืมแต่ผมการันตีว่าสีดำเนี่ยเป็นรอยง่ายแน่นอนแล้วมันจะเป็นรอยชัดด้วยเพราะว่ามันสีดำก็ คนละแบบพอดีผมมีรุ่นเก่าที่เป็นสีเงินก็เลยซื้อรุ่นใหม่ที่เป็นสีดำซื้อสีดำเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไปดูมิงกิวอ่ะเซเว่นทีนอ่ะใช้ตามดาราบ้าดาราละเดี๋ยวแปะให้ดูนะครับคือเราเห็นมิงกิวใช้เราก็เลยอยากได้คือจริงๆอ่ะผมมาใช้ rimowa มาตั้งนานแล้วก่อนที่น้องจะดังอีกแล้วก็มี Pilot อยู่แล้วแล้วพอเห็นว่าสีดำออกก็เลยอยากได้ปรากฏว่าพอไปเห็นของมิงกิวใช้ก็เลยเอออยากได้เลยแต่ว่ามันค่อนข้างหายากไงคืออันเนี้ยถ้าเราไปที่ช็อป rimowa เราเห็นเขาโชว์อ่ะบางทีเราเราซื้อไม่ได้นะคือคือแค่ตั้งโชว์อ่ะ ไม่มีของขาย feel แบบ Hermès นิดนึงอ่ะนึกออกปะแต่ว่าเราก็ต้องอาศัยความแบบต่อคิวแล้วก็ต้องมีความคุยกับกับ เอส เอ นิดนึงก็ก็จะได้มานะครับก็คือหาไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเอ่อมีอะไรอีกอ่ะก็ประมาณนี้นะราคาเออราคาคือ อันนี้ผมได้มา ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ส่วนอันนี้รุ่นเก่ารุ่นเก่าอ่ะ อันนี้ได้มาจากอังกฤษ น่าจะก่อนโควิดอีก น่าจะตอนนั้นประมาณ สี่หมื่น ได้มั้ง ก็ราคาขึ้นมาตลอดเวลา อีกเรื่องนึงลืมบอกไปเกือบไปแล้วก็คือกระเป๋าเดินทางอ่ะ มันใช้ไปมันก็ต้องมีอาการแบบพังบ้างอะไรบ้างใช่ป่ะ ซึ่ง rimowa ถ้าเราซื้อหลังๆมาเนี่ย หลังจาก June ปี สองพันยี่สิบสอง มั้ง เขาจะมีเหมือน lifetime warranty ก็คือส่งซ่อมได้ฟรีในทุกๆอย่างที่มันเสียหายนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีดอกจันแหละว่าเป็นความเสียหายที่แบบเกิดจากการใช้งานทั่วไป อย่างพวกหูจับพังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ดูแลให้นะครับ อันนี้คือข้อดี เพราะว่ามันราคาแพงขนาดนี้เนี่ยก็มีสวิตช์พวกนี้มามาด้วยนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม ผมว่านี้แล้วแต่คนเนาะ คือบางทีซื้อกระเป๋าแบบ สองสามหมื่นก็แพงแล้วมันก็เสียก็ซ่อม ถ้าไม่เสียก็ไม่ต้องไปซ่อม อันนี้มันก็แพงกันแบบสองเท่ากว่าอะไรเงี้ย ก็ก็อันนี้แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันก็มี character ที่ชัดเจน แล้วก็ใช้งานได้ดีก็ใช้นะครับ rimowa เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาเคยเป็นกระเป๋าใน toiletry คือกระเป๋าแบบใส่พวกเครื่องสำอางสำหรับการบินไทยที่บินชั้นหนึ่งนะถ้าใครบินชั้นหนึ่งการบินไทยแต่ก่อนอ่ะก็จะได้ toiletry ที่เป็นแบบ rimowa เนาะแต่ว่าปัจจุบันอ่ะเขาเขาไม่มีแล้วเขาเป็น Posh Design แล้วก็หลายคนก็บ่นแล้วก็แต่เขาก็อัปเกรดถูกป่ะเป็นมิลาแมถูกป่ะให้ผู้โดยสารชั้นหนึ่งด้วย แต่ว่าอันนี้เฉพาะทริปที่เป็นฮีโธรลอนดอนฮีโธรกลับมากรุงเทพเท่านั้น คือที่เป็น route นาริตะหรือโอซาก้าเนี่ยไม่ได้ หรือว่า route อังกฤษอะฮีโธรขาไปจากกรุงเทพอะก็ไม่ได้นะตอนนี้นะอันนี้ผมอยู่ วันแม่ช่วงสิงหาเนาะอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในอดีตอะชั้นหนึ่งการบินไทยอะไม่ว่าจะเป็น route ไหนก็ตามอะเขาจะได้ amenity kit ที่เป็น rimowa แบบนี้ เขาก็จะมีหลายสีด้วย ก็จะเป็นแบบมีความสะสมมาของผู้โดยชั้นหนึ่งของการบินไทยที่บิน ว่าได้ rimowa สีชมพูสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้มานะตอนนั้นผมก็บินไปน่าจะเป็นไหนวะอังกฤษมั้ง อืมอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันไหนๆก็พูดถึง rimowa แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นปะเขาจะมีเขียนว่า rimowa แล้วก็มีโลโก้การบินไทย เพราะว่าการบินไทยอ่ะอยู่ใน Star Alliance ใช่ป่ะเขาก็จะมีเหมือนลุฟทันซ่าอะไรพวกเนี้ยลุฟทันซ่าก็เป็นสายการบินของเยอรมันใช่ไหมเขาก็คง partner กับ rimowa แหละ ก็จะมีโลโก้พวกนี้เยอะแบบอของลุฟทันซ่าอะไรพวกนี้ก็มีนะ การบินไทยก็เป็นในนั้น มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้เป็นของแถมจากคลิป rimowa Pilot เปิดมาอย่างเงี้ยอ่ะออกมาเป็นเป็นซิปแล้วก็เปิดออกมา ข้างในอันนี้หมดอายุยังวะ <laughs> ก็มีที่ปิดตาใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ปิดหู แล้วก็ยาสีฟันเป็นโฟคาริว ปัจจุบันเขาน่าจะเป็น ของอิตาลีแล้วอะชื่อมาวิสป่ะ เออ มีแปรง มีหวี มีน้ำยาบ้วนปาก มีสบู่ มีโลชั่น มีลิปอะไรเงี้ยของ L'Occitane ก็ ค่อนข้างดี ถ้าเป็นกระเป๋าแบบทั่วไปเวลาเปิดอะมันต้องบีอย่างนี้ถูกป่ะ แล้วมันก็จะแบบแหก เออ ทุกคนเห็นหมดอะไรยังไง แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยก็ไม่แหก เพราะว่าเปิดได้เลยจ้า โอเค ไปแล้ว อย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง lufyyykoon นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรต้องคอยติดตามจ้า บ๊ายบาย